สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ หน่วยที่ 8 การส่งเสริมการตลาด วิชาหลักการตลาด รหัสวิชา 30200-1002 จัดทำโดย นางสาว Natthinan อุ่นศรี นางสาวธนัสสร เจริญโล่ทอง นางสาววิลาสินี สะวงศ์ และนางสาวศิลปภาคิดถูก มาเริ่มกันที่ความหมายของการส่งเสริมการตลาดนะคะ การส่งเสริมการตลาดเป็นกิจกรรมที่จะติดต่อสื่อสารกับลูกค้าที่คาดหวัง เพื่อแจ้งข่าวสาร เพื่อจูงใจให้เกิดความต้องการและตัดสินใจซื้อ เพื่อสร้างทัศนคติและภาพพจน์ที่ดีให้กับบริษัทและผลิตภัณฑ์ของบริษัท รวมทั้งเพื่อให้เกิดอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงความเชื่อ ทัศนคติ ความรู้สึก และพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย สรุปได้ว่า การส่งเสริมการตลาดคือความพยายามของนักการตลาดหลาย ๆ วิธี ที่จะติดต่อสื่อสารไปยังลูกค้าในตลาดเป้าหมาย ให้เกิดการรับรู้ในสิ่งที่นำเสนอ ซึ่งอาจเป็นผลิตภัณฑ์ บริการ หรือความคิด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกระตุ้น เร่งเร้า หรือเชิญชวนให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัท หรือยอมรับความคิดตามที่มุ่งหวังไว้
วัตถุประสงค์ของการส่งเสริมการตลาดนะคะ วัตถุประสงค์ของการส่งเสริมการตลาดมี 3 ประการคือ ข้อ 1 เพื่อแจ้งข่าวสาร เป็นการให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการแก่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย โดยทั่วไปจะนำมาใช้มากขึ้นในช่วงระยะแรกเริ่มของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการสร้างความต้องการหรืออุปสงค์ขั้นพื้นฐานให้แก่ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งวางตลาดใหม่นะคะ ข้อ 2 ค่ะ เพื่อการจูงใจเป็นการสื่อสารเพื่อจูงใจให้ลูกค้าเกิดความต้องการซื้อสินค้า จะทำในช่วงที่ผลิตภัณฑ์เข้าสู่ขั้นเติบโตของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นช่วงที่ผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จักในตลาดเป้าหมายแล้ว เมื่อผลิตภัณฑ์เข้าสู่ขั้นเจริญเต็มที่ และมีการแข่งขันอย่างรุนแรง เช่น ผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องดื่ม การส่งเสริมการตลาดเพื่อเชิญชวนยังมีความจำเป็นเช่นเดียวกัน เนื่องจากลักษณะของผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งตราต่างๆ มากมายในท้องตลาด เป็นที่รู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในตลาดเป้าหมายแล้ว ดังนั้นนักการตลาดจึงใช้วิธีการส่งเสริมการตลาด เพื่อกระตุ้นเชิญชวนผู้บริโภคให้เปลี่ยนมาใช้ตราหรือยี่ห้อของบริษัทเป็นส่วนใหญ่ ข้อ 3 นะคะ เพื่อเตือนความทรงจำ เป็นการสื่อสารเพื่อย้ำกลุ่มเป้าหมายให้เกิดความทรงจำในตราสินค้าของบริษัท โดยทั่วไปจะนำมาใช้ในขั้นผลิตภัณฑ์เจริญเต็มที่ตอนปลาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ตราสินค้าของบริษัทอยู่ในความทรงจำของสาธารณชนไปตลอด เช่น โค้ก เป๊ปซี่ เป็นต้น กิจกรรมใด ๆ ที่จะทำให้การส่งเสริมการตลาดประสบความสำเร็จ จะต้องมีลักษณะสำคัญ 3 ประการ คือ ข้อ 1 ต้องเรียกร้องความสนใจของกลุ่มเป้าหมายได้ ข้อ 2 จะต้องมีความเข้าใจตรงกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย และข้อ 3 นะคะ จะต้องเร่งเร้าความต้องการของผู้บริโภคได้ค่ะ
ต่อไปเป็นกระบวนการติดต่อสื่อสารค่ะ เนื่องจากการส่งเสริมการตลาดเป็นการติดต่อสื่อสารทางการตลาด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเข้าใจถึงกระบวนการติดต่อสื่อสาร ดังนี้ค่ะ 1. แหล่งข่าวสารหรือผู้ส่งข่าวสารคือ ผู้ที่คัดเลือกสารต่างๆ แล้วทำการส่งต่อไปยังผู้รับสาร ซึ่งอาจจะเป็นบุคคล กลุ่มบุคคล หรือหน่วยองค์กรต่างๆ และในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นผู้รับสารเมื่อมีการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้น 2. การใส่รหัสคือการตัดสินใจของแหล่งข่าวสาร ว่าจะพูดหรือสื่อความข่าวสารในรูปคำพูดหรือสัญลักษณ์ เพื่อให้ผู้รับเกิดความเข้าใจในข่าวสารเช่นเดียวกับผู้ส่งข่าวสาร 3. ช่องทางข่าวสารหมายถึง บุคคลหรือสื่อที่ใช้ส่งข่าวสารได้แก่ พนักงานขาย โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร และอื่นๆ 4. การถอดรหัส เป็นการแปลความหมายข่าวสารของผู้รับ 5. ผู้รับสารคือ บุคคลที่ผู้ส่งข่าวสารต้องให้ได้รับข่าวอาจเป็นบุคคล กลุ่มบุคคล หรือองค์กร ผู้รับสารต้องมีความสามารถในการฟังให้เข้าใจ อ่านให้รู้เรื่อง และคิดให้เป็น จึงจะสามารถรับข่าวสารและแปลความหมายของข่าวสารได้ 6. การป้อนกลับเป็นปฏิกิริยาที่ผู้รับแสดงออกมาหลังจากรับข่าวสารแล้ว 7. สิ่งรบกวน คือสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการติดต่อสื่อสาร ซึ่งมีผลกระทบต่อความมีประสิทธิผลของการสื่อสาร เช่น เสียงรถวิ่งไปมา ความแตกต่างด้านวัฒนธรรม การออกเสียงไม่ชัดเจน เป็นต้น 8. การตอบสนองคือปฏิกิริยาตอบสนองของผู้รับสารหลังจากที่ได้รับข่าวสาร ความสำคัญของการส่งเสริมการตลาด การส่งเสริมการตลาดเป็นตัวกระตุ้นความต้องการซื้อ ดังนั้นจึงจำเป็นที่ต้องอาศัยการส่งเสริมการตลาดด้วย 1. ระยะทางระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคอยู่ห่างไกลกัน และจำนวนลูกค้าที่คาดหวังมีจำนวนเพิ่มขึ้น จึงทำให้การติดต่อสื่อสารทางการตลาดมีความสำคัญมากขึ้น 2. การติดต่อสื่อสารไปยังผู้บริโภคนั้นไม่เพียงพอ จำเป็นต้องติดต่อสื่อสารโดยผ่านคนกลาง โดยต้องให้ข้อมูลแก่คนกลาง และคนกลางจะต้องนำข้อมูลนั้นส่งต่อไปยังผู้บริโภคอีกทอดหนึ่ง 3. เนื่องจากการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเสนอผลิตภัณฑ์เพื่อสนองความต้องการพื้นฐาน หรือสนองความต้องการด้านจิตวิทยาของลูกค้า จึงทำให้ลูกค้ามีทางเลือกในการซื้อสินค้ามากยิ่งขึ้นด้วยเหตุผลนี้ โปรแกรมการส่งเสริมที่ดีเท่านั้นที่จะทำเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและจูงใจกลุ่มเป้าหมาย ให้เกิดความต้องการซื้อได้ 4. การส่งเสริมการตลาดจะมีความจำเป็นมากในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เนื่องจากในช่วงนั้นไม่มีปัญหาด้านผลิตภัณฑ์ หรือช่องทางการจัดจำหน่าย และราคาสินค้ายังคงเดิม แต่บุคคลขาดอำนาจซื้อดังนั้น การส่งเสริมการตลาดจึงเป็นเครื่องมือที่จะสามารถกระตุ้นยอดขายได้ค่ะ
มาต่อกันที่ส่วนผสมการส่งเสริมการตลาดค่ะ ส่วนผสมการส่งเสริมการตลาดหรือ Promotion Mix เป็นเครื่องมือการติดต่อสื่อสารทางการตลาด เพื่อแจ้งข่าวสาร จูงใจตลาด สร้างทัศนคติและพฤติกรรมการซื้อของตลาด ส่วนผสมการส่งเสริมการตลาดประกอบด้วย 4 ประการ คือ 1. การโฆษณา 2. การขายโดยใช้พนักงานขาย 3. การส่งเสริมการขาย และ 4. การให้ข่าวและการประชาสัมพันธ์ การโฆษณา การโฆษณาเป็นรูปแบบการเสนอขายความคิด สินค้าหรือบริการ โดยไม่ใช้พนักงานขาย และต้องมีการจ่ายเงินโดยผู้อุปถัมภ์รายการ การโฆษณาจึงมีลักษณะเฉพาะ คือเป็นการเสนอขายสินค้าและบริการ หรือความคิดโดยการใช้สื่อ และต้องจ่ายเงินค่าสื่อโดยผู้อุปถัมภ์รายการค่ะ ประเภทของสื่อโฆษณา ในการเลือกใช้สื่อโฆษณาแต่ละครั้ง จะต้องพิจารณาถึงประเภทของสื่อที่ใช้ โดยพิจารณาถึงความเหมาะสมและข้อดีข้อเสียของสื่อแต่ละประเภทอย่างละเอียด สำหรับสื่อหลักในการโฆษณาประกอบด้วยประเภทต่างๆ ดังนี้ 1. โทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นสื่อที่มีลักษณะเด่นคือสามารถได้ยินเสียง ได้เห็นภาพ และมีการเคลื่อนไหว รวมทั้งมีสีสันที่สวยงาม รูปแบบของรายการแบ่งเป็นประเภทต่างๆ จึงทำให้มีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน 2. วิทยุกระจายเสียง เป็นสื่อโฆษณาที่มีความแตกต่างในการสื่อสาร ในปัจจุบันมีการแบ่งสถานีวิทยุออกเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงที่นำเสนอเฉพาะข่าวธุรกิจและรายการเพลง 3. หนังสือพิมพ์ เป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ได้อย่างกว้างขวาง และเป็นสื่อที่จัดว่าเป็นสื่อที่สำคัญในการให้ข่าวสารแก่คนทั่วไป ปัจจุบันมีหนังสือพิมพ์ทั้งที่เป็นภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ โดยแบ่งออกเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวทั่วไป และหนังสือพิมพ์ข่าวเฉพาะด้าน 4. นิตยสาร เป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเจาะจงได้มาก เพราะนิตยสารมีหลายประเภท เหมาะสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่มีความสนใจแตกต่างกัน 5. โฆษณากลางแจ้ง เป็นสื่อเสริมเพื่อย้ำเตือนชื่อหรือกลุ่มเด่นของผลิตภัณฑ์ สื่อโฆษณากลางแจ้งได้แก่ ป้ายโฆษณา บิลบอร์ด ป้ายโปสเตอร์ ป้ายเขียน ป้ายตกแต่งพิเศษ และป้ายโฆษณาไฟฟ้า 6. สื่อโซเชียลมีเดีย เป็นการโฆษณาผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น YouTube Facebook Line Instagram และ Twitter ส่วนผสมการส่งเสริมการตลาดข้อที่ 2 นะคะ คือการขายโดยใช้พนักงานขาย Personal Selling เป็นการติดต่อสื่อสารทางตรงแบบเผชิญหน้า ระหว่างผู้ขายและลูกค้าที่คาดหวัง ถือเป็นการติดต่อสื่อสารแบบสองทาง การขายโดยใช้บุคคล เป็นการติดต่อสื่อสารแบบถึงตัว ซึ่งผู้ขายพยายามช่วยเหลือและใช้การชักจูงลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการ ลักษณะการขายโดยใช้พนักงานขาย มีดังนี้ 1. เป็นการเผชิญหน้าระหว่างบุคคล เป็นการเผชิญหน้าระหว่างผู้ขายและผู้ที่คาดว่าจะเป็นลูกค้า 2. เป็นการใช้ความสามารถด้านสติปัญญา กล่าวคือ พนักงานจะใช้ความพยายามกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจูงใจให้เกิดการซื้อ 3. การขายโดยใช้พนักงานขายจะทำให้ทราบถึงปฏิกิริยาต่างๆของผู้ซื้อ เช่น สีหน้า แววตา ความคิดเห็น ความพอใจหรือไม่พอใจ การตัดสินใจซื้อหรือไม่ตัดสินใจซื้อ พนักงานขายจึงเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในการติดต่อสื่อสาร แสวงหาลูกค้า เสนอขาย กระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความตั้งใจและการตัดสินใจซื้อ การให้บริการก่อนและหลังการขาย รวมทั้งการให้คำแนะนำลูกค้า ส่วนผสมการส่งเสริมการตลาดข้อที่ 3 การส่งเสริมการขายหรือ Sales Promotion เป็นกิจกรรมระยะสั้นที่ใช้ส่งเสริมการขายนอกเหนือจากการโฆษณา การขายโดยใช้พนักงานขาย และการประชาสัมพันธ์ ซึ่งสามารถกระตุ้นความสนใจของผู้บริโภคให้เกิดความต้องการซื้อสินค้าได้ค่ะ การส่งเสริมการขายสามารถแบ่งแยกตามประเภทของกลุ่มเป้าหมายได้ดังนี้ 1. การส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่ผู้บริโภค คือการส่งเสริมการขายโดยตรงจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค การส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่ผู้บริโภคนี้ อาจเป็นผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าเพื่อที่จะบริโภคเอง หรือผู้บริโภคอุตสาหกรรมก็ได้ การส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่ผู้บริโภคนี้ โดยมากจะมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกิดการทดลองใช้สินค้าเป็นหลัก เครื่องมือการส่งเสริมการขายที่ผู้ผลิตนิยมนำมาใช้เพื่อจูงใจผู้บริโภคให้ตัดสินใจซื้อสินค้าในทันทีมีดังนี้ การชิงโชค คือการให้ผู้บริโภคเข้าร่วมการชิงโชคเพื่อชิงรางวัลใหญ่ ผู้บริโภคจำนวนมากสามารถเข้าร่วมได้ แต่มีของรางวัลจำนวนจำกัด สินค้าพรีเมียม คือการแจกของแถม คือการที่ผู้ผลิตแจกสินค้าให้ผู้ซื้อผลิตภัณฑ์ โดยการแจกฟรีหรือแจกโดยมีข้อกำหนด เช่น การสะสมแสตมป์ของเซเว่น คูปอง คือการแจกเอกสารให้รายละเอียดสินค้าและข้อเสนอพิเศษ การลดราคาสินค้า คือการลดราคาสินค้าให้แก่ผู้บริโภค โดยอาจมีข้อกำหนดบางอย่าง เช่น จำกัดจำนวนการซื้อ หรือกำหนดระยะเวลาเป็นต้น 2. การส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่พ่อค้าคนกลาง คือการส่งเสริมการขายจากผู้ผลิตสู่ร้านค้าหรือผู้แทนจำหน่าย สำหรับสินค้าทั้งสินค้าผู้บริโภคและสินค้าอุตสาหกรรม ผู้ผลิตจะใช้เงินจำนวนมากในการส่งเสริมการขายให้กับตัวร้านค้า เพราะสินค้าโดยทั่วไปที่ไม่ได้ขายตรง ผู้ผลิตต้องการความช่วยเหลือจากร้านค้าในการรับสินค้าไปขาย เพื่อให้ผู้บริโภคนั้นสามารถหาซื้อสินค้าได้สะดวกขึ้น และขณะเดียวกันเพื่อให้ร้านค้าช่วยสนับสนุนการขายสินค้าให้ผู้บริโภคมากขึ้น เช่น การบริการถึงร้าน การแถมสินค้า การช่วยตกแต่งร้านค้า รวมถึงการให้ของขวัญ และการศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศค่ะ 3. การส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่พนักงานขาย คือการส่งเสริมการขายของผู้ผลิตให้แก่พนักงานขายของผู้ผลิต เพื่อกระตุ้นให้พนักงานขายมีขวัญและกำลังใจในการขายสินค้ามากขึ้น และสามารถขายสินค้าได้มากขึ้น เช่น การให้โบนัส การให้เงินรางวัลพิเศษ รางวัลจูงใจจากยอดขาย รวมถึงการจัดอบรมการศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ มาถึงส่วนผสมการส่งเสริมการตลาดข้อสุดท้ายนะคะ การให้ข่าวและการประชาสัมพันธ์ เป็นการส่งเสริมการขายโดยไม่ใช้บุคคล ไม่มีการจ่ายเงินจากองค์กรที่ได้รับผลประโยชน์ เครื่องมือสำหรับการประชาสัมพันธ์ได้แก่ การส่งข่าวและเอกสารประชาสัมพันธ์ ภาพถ่าย แผ่นพับ รายงานประจำปี โปสเตอร์ และบอร์ดนิทรรศการ และสื่อโสตทัศนูปกรณ์ค่ะ
สุดท้ายนี้จะเป็นเรื่องกลยุทธ์การส่งเสริมการตลาดค่ะ กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาดประกอบด้วย 3 กลยุทธ์คือ 1. กลยุทธ์ผลัก การส่งเสริมการตลาดที่มุ่งไปสู่สมาชิกในช่องทางจัดจำหน่าย ดังนั้นจึงต้องเน้นการใช้พนักงานขาย การทำโฆษณาร่วมกับร้านค้า การให้ส่วนลด การช่วยจัดตกแต่งร้านค้า เหล่านี้จะช่วยจูงใจให้ร้านค้าหรือสมาชิกในช่องทางจัดจำหน่าย สั่งซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น และจะต้องพยายามระบายสินค้าต่อไปยังผู้ซื้อระดับต่อๆไปด้วย 2. กลยุทธ์ดึง การมุ่งส่งเสริมสินค้าไปยังผู้บริโภคคนสุดท้าย เพื่อให้เข้ามาถามซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิตจากคนกลาง กลยุทธ์นี้ต้องใช้การโฆษณาอย่างมาก รวมกับการส่งเสริมการขายที่เป็นไปได้ เช่น ของแถม คูปอง จัดแสดงสินค้า กลยุทธ์ดึงมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการสร้างความต้องการซื้อของผู้บริโภคให้เกิดขึ้น ทำให้ผู้บริโภคมาถามซื้อสินค้าของผู้ผลิตจากร้านปลีกใดๆก็ได้ ผู้ค้าปลีกก็จะไปถามซื้อจากผู้ค้าส่ง ผู้ค้าส่งก็จะถามซื้อจากผู้ผลิต วิธีนี้จึงถือว่าเป็นการดึงลูกค้าให้มาสนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัท กลยุทธ์นี้ใช้สำหรับสินค้าบริโภคที่ต้องการบรรจุหีบห่อที่ดีและสวยงาม ดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคได้ดี 3. กลยุทธ์ผสม เป็นการใช้กลยุทธ์ผลักและดึงรวมกัน กล่าวคือ ใช้การส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่ผู้บริโภค ร่วมกับการส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่คนกลางและพนักงานขาย เช่น การประกวดจัดร้านคูปอง หรือสิ่งจูงใจอื่นๆ ผลักให้ร้านค้าปลีกนำสินค้ามาแสดง ขณะเดียวกันก็ใช้การชิงโชค ของแจก ของแถม เพื่อดึงให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าที่ร้าน กลยุทธ์นี้จะทำให้การส่งเสริมการตลาดบรรลุวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ